สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ที่เหลือทางร้านนะเอ้ย ที่เหลือทางร้านนะคะ แล้วก็ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็นี่จะเป็น ID Line นะคะ NEEN2087 นะคะ จะเข้าไปดูได้ที่ IG NeeNy_Squishy นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นโคริลาคุมะนะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะ เห็นไหม คะสีมันลอกนะคะ จะมีแท็กนะคะเป็นของHello Kitty เอ้ยช็อกโกแลตคาเฟ่นะคะลีลาคุมะช็อกโกแลตคาเฟ่หรืออะไรสักอย่างอะ เนี่ย ช็อกโกแลตคาเฟ่อย่างเดียวเนาะ อันนี้นะคะขออนุญาตบีบนะ ตัวนี้นะคะ180 บาท ต่อไปจะเป็นครัวซองลูซิโอนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา260นะ ก็ต้องขออนุญาตบีบทุกชิ้นนะคะแต่อันนี้ติดจองแล้วเนาะไปเป็นรองเท้าคาบีนะคะ เป็นอันนี้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ มีแท็กนะ อันนี้180นะคะ จะเป็นรองเท้าคาบีสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้ก็มีแท็กเหมือนกัน180 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นของที่เพิ่งเข้ามานะคะ มีเป็นไข่กีวูหรือไกวูหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้จะเป็น ยี่ห้อเดียวกับอิคิรุนะคะ นะคะ ตัวนี้จริงๆมี2ฟองนะคะ แต่อีกฟองหนึ่งเราเก็บไว้นะ คะ อันนี้นะคะราคา100 บาทนะคะ ไปเป็นปังปอนคิตตี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแท็กเหมือนกัน นะคะ แล้วตรงนี้จะมีอันนี้ด้วยนะ มันจะมีไออะไรเหล็กๆอ่ะ นะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เป็นของแท้นะคะ ขออนุญาตบีบเนาะ สโลว์มากๆนะคะ ตัวนี้160 บาทนะคะ สุดท้ายเป็นปังปอนคุมะนะคะ ตัวนี้ก็มีแท็กนะคะ นี่จะเป็นแท็กแบบเดียวกับ ครีมพับคุมะนะคะ แต่อันนี้จะข้างหลังเนาะ นี่ค่ะข้างหน้า ขออนุญาตบีบนะ ตรงช็อกโกแลตก็นุ่มนะคะสโลว์ ตัวนี้นะคะราคา200 บาท ให้ไลน์ไว้อีกรอบนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาเลยนะคะ NEEN2087 ก็จะเข้าไปติดตามได้ที่สามารถเข้าไปติดตามได้ที่IG NeeNy_Squishy นะคะ รับโอนกับปอนอนะคะ แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ